สวัสดีครับผม bentammada นะครับก็วันนี้มาเช่นเคยนะครับมารีวิวเป็นงานสั่งตัดของลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งตัดเป็นรุ่น A ห้า กรอบสีดำทองนะฮะ สายตาข้างขวาสั้นหกร้อยเอียงห้าสิบนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาข้างซ้าย สั้นลบห้าร้อยเอียงห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลนส์ Blue Block นะครับเป็นเลนส์ที่เขาเคลมว่าบล็อกแสงสีฟ้านะฮะจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีนะฮะ เรามาดูการ test เลนส์เบื้องต้นกันนะครับ ด้วยแสงสีฟ้านะฮะ ดูแสงสีฟ้าที่มือเบนนะฮะตัวนี้ เบนจะค่อยๆเลื่อนผ่านเลนส์ไป ตัวนี้เลนส์ก็จะบล็อกออกไปฮะจะไม่ไม่ทำร้ายดวงตาเรา เนี่ยครับ ตัวนี้นะฮะจะถนอมสายตาจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีและออก อ่าตัวนี้ไม่ได้ออกแดดเป็นสีนะฮะ ย่อบางนะฮะตัวนี้สั่งเป็นย่อบางด้วยย่อบาง หนึ่งจุดหก นะฮะลูกค้าในราคาโอนเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะฮะเดี๋ยวดูงานกัน ตัวนี้ข้างซ้ายนะฮะข้างซ้ายสั้นห้าร้อยเอียงห้าสิบ เป็นแบบนี้ ล้นมานิดนึง ดูข้างขวา ข้างขวาสั้น หกร้อยเอียงห้าสิบ ก็ล้นมานิดนึงฮะ ลูกค้าที่สั่งตัดนะครับมีค่าสายตาเอียงด้วยลูกค้าจะต้องมีทั้งหมดสามค่านะครับหนึ่งค่าสายตาสั้น สองเอียงสามองค่าองศานะครับเราถึงจะสามารถจัดทำให้ลูกค้าได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ลูกค้าสั่งตัดเป็นกรอบสีดำทองไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่น A ห้า มีสีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ตัวนี้สีโรสโกครับ สีชมพูครับ สีเงินครับ สีดำครับ และสีดำทองนะที่ลูกค้าได้สั่งตัดไป รุ่นนี้นะครับเหมาะกับคนหน้าใหญ่นะหน้าใหญ่ใส่ได้ดีเลยนะใส่เป็น oversize ได้เลย โอเค ก็ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรุ่น A ห้า กรอบสีดำทอง สายตาข้างขวาสั้นลบ หกร้อยนะฮะเอียงห้าสิบ องศาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับและข้างซ้ายสั้นห้าร้อยเอียงห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ในเลนส์ Blue Block ย่อบาง หนึ่งจุดหก ในราคาโอนเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะฮะ ส่งฟรีพร้อมกล่องและผ้าเช็ดให้แล้วนะฮะลูกค้าโอเคขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยรีจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ